เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง จำนวนสองหลักที่มีแปดอยู่ในหลักหน่วย และห้าอยู่ในหลักสิบ คือจำนวนใด แปดอยู่ในหลักหน่วยมีค่า แปด ห้าอยู่ในหลักสิบมีค่า ห้าสิบ ห้าสิบ กับแปดก็คือ ห้าสิบแปด เราก็นำจำนวนที่เราตอบมาเขียนในรูปกระจาย ก็คือห้าสิบแปด ห้าอยู่ในหลักสิบมีค่า ห้าสิบ แปดอยู่ในหลักหน่วยมีค่า แปด เขียนในรูปกระจาย ห้าสิบแปด เท่ากับ ห้าสิบ บวก แปด